อ่ะวันนี้เรามา สามพัน นะคะอุ้ยไม่มีคนเลย เริ่มจากสิบแล้วกันนะคะ เอ้ย โอ ไม่เข้าเลยเว้ย อืม โอเคกระโดดกระเด้งกระดอนโดนมานะคะ สุดยอดไปเลย ถ้าเราลองเล่นห้า แบบสองกระสุน โอเคยิงไปเข้าเหมือนเดิมโถเอ้ย อ่ะที่อย่างนี้เข้าดราก้อนวิวนะคะ น่ารัก มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะเนาะ ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่เลยนะของเนี่ย
โอ้ไม่นะ
อืม เล่นสิบดีกว่านัดเดียว ดูจะแบบมัน สองนัดบางทีมันก็ไม่ได้แบบ
ทั้งมวล
ขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะไม่เข้าเลย
ไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
เท่าไหร่บ้างนะห้าร้อยร้อยห้าสิบ อืม เรามาเท่าไหร่นะสามพันเนาะ โอเค ไม่เข้าเลยจ้า
ได้รับทั้งมวล
สองร้อยเหรอ อ่ะ เข้าเออนั่นแหละให้มันเข้าบ้างเถอะ อ่ะ เราจะได้มังกรไหมวะ อืมไม่ค่อยจะเข้าให้เท่าไหร่เอาเอา เฮ้ยไม่เข้าเลย เฮ้ยเธอจ้าเธอเข้าให้หน่อยไม่ได้หรอ ลองดูไหม
ไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
โอเคยังได้มาแต่ถามว่าคุ้มไหมไม่เท่าไหร่นะคะ อืม รอมังกรดีไหมปลาตัวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมีนะคะ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
ยอดไปเลย
โอเค เข้ามาบ้างแต่แบบ กดผิด มังกรนี่มันเข้ายากเข้าเย็นซะเหลือเกินนะคะ มันก็ไม่ค่อยเข้าให้เราหรอกนะ เหลือแค่นี้ก็ต้องวัดดวงว่าจะฟุกเข้าอะไรไหม ไม่น่าจะรอดแล้วดูจากทรง ฉันไม่รู้ว่าฉันควรเลือกยิงทางไหนที่มันจะเข้าเลยอะ อ่ะมังกรก็คงไม่เข้าอยู่ดีนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย